หนึ่งสองสาม จับมาบัง อ่ะเรื่องขยับสบายอ่ะน้ำตัวไหนครับ
ครับสวัสดีครับปีใหม่เอราวัณครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็หลังจากชกไฟต์ที่แล้วก็ซ้อมต่อ
แล้วก็ซ้อมปกติเลยแล้วซ้อมอยู่ที่ค่าย
เอราวัณ
ก็อยู่ที่จังหวัด
ยะลา
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมตอนนี้
ก็มีตัวใหญ่ๆในค่าย
กับเพื่อนพี่ๆนะค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เนี่ย
26
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ170
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
62 63
มวยสไตล์เลยครับ
ฝีมือ
วันนี้เราต้องมาเจอดอกไม้ป่า
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็มวยหมัดมวยเตะขามวยหมัด
วันนี้มาเจอดอกไม้ป่าเนาะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ชกเรื่อย
ตามสไตล์เรา มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิดีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ๆที่กองทัพอากาศ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรสยาม
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้
พลาดไปคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่
123
123ก็เวทนี้เลยวันนี้ก็เวทเดิมนะเมื่อเช้าสอบหนัก
เกินจุดสี่
จุดสี่เดี๋ยวมายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เอาชนะกับค่ายนะคุ้มมากี่กิโล
มาก็5 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ก็หลักร้อย
100บวกแล้วเนาะคนจังหวัด
ยะนาสงขลา
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้ FC ค่ายเอราวัณช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องเจ็ดสีอ่ะวันนี้ขอโชคดีนะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
คู่เอกมวยไทย 7 สีนะครับ คู่เอกมวยไทย 7 สีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ฟังผมเมธาดีๆนะ ฟังผมมวยหูเมธาดีๆนะครับ ด้านนอกฝนตก ด้านนอกฝนตก ด้านนอกฝนตกพรำๆนะ วันนี้ฟังข้อมูลจากผมเมธาดีๆนะครับ
ผมก็มารอถามแต่ว่า
ประกาศบนโต๊ะนะ
คือ
ไม่ประกาศบนโต๊ะ ใจดี